สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่องแม่ครัว สวัสดีพี่น้องพี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับ สำหรับผู้รอเซียนมดหาดใหญ่เป็นวันจันทร์พรุ่งนี้เด้อ เป็นวันจันทร์พรุ่งนี้ค่ะ คลิปนี้แม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขแนวทางของผู้ใด เด่นบนของอาจารย์ตำลึงทอง ให้ 9 กับ 5 ให้ล่าง 8 ถือว่าผิดเพราะว่า 9 นี่ลงล่างแล้ว งวดที่ผ่านมา แต่ให้ 81 สุยไปแป๊บเดียวเนาะพี่น้องเนาะ สุยไปนิดเดียว อ่ะ แม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์ตำลึงทอง มื้อแลงค่ะพี่น้อง มื้อแลง สำหรับผู้รอคลิปสรุปเด้อ สำหรับท่านใดที่รอคลิปสรุป 46 บน 91 มาล่าง มานำกันกอดข้อกันมาล้อมอ้อม เทิงบนเทิงล่าง เข้าล่างนี่เข้าตัวตรงอยู่พี่น้อง คลิปสรุปแม่ครัวนี่ แต่ว่ามาหังอยู่บน เพราะว่าเลขล่างอยู่ 1 เลข 9 อยู่บน ชุดวินกันคือ 139 1359 นี่ก็มาเข้าที่ 19 อยู่เด้ งวดที่ผ่านมาน่ะ นี่ค่ะ คลิปสรุป คลิปสรุปนี่ติด 1 สองคลิป ติด 5 อยู่สาม เอ้ย ติด 1 อยู่สองคลิปเพิ่นว่า ติด 1 อยู่ล่าง ติด 1 อยู่บนล่าง ติด 5 ติด 5 บนล่าง ติด 5 บน ติด 9 ติด 9 บนล่าง น่าจะจับอยู่นี่ดีเนาะพี่น้องเฮาเนาะ เอ้ย สมนายแท้ ฮ่าฮ่า แต่กะจับเข้ามาอยู่ในสูตรบนเบิดพี่น้อง อ่ะ มื้อแลงแม่ครัวสิสรุปคลิป ผู้ใดติดตามคลิปสรุปแม่ครัวเด้อ ถ้าเบิ่งกัน เพราะว่าสิสรุปไว้ พรุ่งนี้ก็จะยุ่งงาน ส่งฌาปนกิจอีกแล้ว มื้อนี้ก็จะไปส่งอีกคนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง อาจารย์ตำลึงทองรับสายไหมเนาะ ฮัลโหล
ครับ
โอ้ นึกว่าจะไม่รับสายแล้ว
<laughs> ทำไม
เอ้า ก็เห็นเงียบๆ เนาะ
อ๋อ นึกว่าคุณมีธุระ
เออ เพิ่งจะว่าง ว่าว่างก็ไม่ว่าง เพราะว่าปลีกตัวมา งานสีดำอยู่แป๊บๆ ใกล้ข้างๆ บ้านค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
โอ้
ปลีกตัวมาแป๊บหนึ่ง
ครับผม
เพราะว่าข้างๆ บ้านเป็นงานเนาะ โอ้ อาทิตย์นี้มันสี่ห้างานติดต่อกันเลยค่ะ อ้าว
ไม่รู้มันโดนอะไรไม่รู้
โอ้ย ตอนนี้อยู่ในคลิปแล้วนะ
เอาเลย
ค่ะ
โอ้ ครับผม ครับผม
คุณเลิกงานแล้วบ่
เลิกมาแล้วครับ
อ๋อ เป็นไง อากาศร้อนไหม หรือว่าฝนตกไหม
โอ้ เมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนครับ
โอ้ ทั้งอาทิตย์เลย บ้านแม่ครัวนี่ตกทั้งอาทิตย์เต็มๆ เลยล่ะ
โอ้ ดีเนาะ เย็นดีเนาะ
โอ้ มันร้อน ตก
อ้าว
ตก เออ ตกมาปล่อยๆ แล้วก็ร้อน ตกมาปล่อยๆ แล้วก็ร้อน
โอ้ เราอยู่คนเดียวไม่น่าร้อนเลยเนาะ
ว้าย <laughs> เปิดพัดลมทุกคืน
โอ้ ครับ
เออ อ่ะ โอเค เข้าเรื่องเลยค่ะ
โอเคครับ
งวดที่ผ่านมาของเราหลุดเนาะ ให้ 9 บนไปลงล่างเนาะ
โอ้ เสียดายจังเลย ไอ้ 881 อะ เสียดายมากเลย
ใช่ ผิดไปแต้มเดียวเลยค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ตั้ง 10 ใบไหม
81 นี่นะ
เออ
อุ้ย
ชอบจังเลยอ่ะ โอ้ เสียดายจัง
เออเนาะ แล้ว
ให้คนไปทำบุญ ไอ้ออกพรรษา ไอ้
เข้าพรรษา
เออ เข้าพรรษา
อ๋อ อ่ะ เด่นบน
มาที่ โอเค เด่นบน เด่นบน 536 ครับ
536 ค่ะ
สามตัว 975 ครับ
975 ค่ะ
732 ครับ
732 ค่ะ
653 ครับ
653 ค่ะ
532 ครับ
532 ค่ะ
โอเค โอเคครับ ทีนี้สองตัวล่างครับ เอ้ย สองตัวบนครับ
ค่ะ
33 ครับ
33 ค่ะ
53 ครับ
53 ค่ะ
75 ครับ
75 ค่ะ
สองตัวล่างครับ
มีเด่นไหมคะ
โอ้ บนใช่ไหมครับ
ไม่ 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 ตัวเด่นล่างน่ะ
โอ้ เด่นล่างใช่ไหมครับ
ตัววิ่ง ตัววิ่ง
เด่นล่างมี
ตัววิ่ง
โอ้ ตัววิ่งเนาะ อ๋อ มี 463 ครับ
อ๋อ เป็นตัวเด่นเนาะ
จ้า
463 ค่ะ
ครับ 94 9 49 ครับ
49 ค่ะ
61
61 ค่ะ
53 ครับ
53 ค่ะ
ครับ
เอา มีลุ้นกันพี่น้อง อ้าว บน จัดไปเน้นหนักที่ตัวไหนดีคะ
บนสามตัวเนาะ
ค่ะ
975 ครับ
975 ค่ะ
732 ครับ
732 ค่ะ
นั่นแหละครับ
สองตัว
สองตัว 33 ครับ
33 ค่ะ
75 ครับ
75 ค่ะ โอเคค่ะ แล้วชุดล่างคะ
ชุดล่าง 94 ครับ เอ้ย 49
49 ค่ะ
53 ครับ
โอ้โห ของอาจารย์ตำลึงทองนี่ตัวปักหลักแม่นมากเลย อย่างที่ผ่านมาเนาะ 81 นี้
ลืมถามแม่ครัวว่าแม่ครัวได้ตัวไหนไม่รู้
อ๋อ ถ้าติดล่างมันจะมี 543 เหมือนกันค่ะ
โอ้ โอเค โอเค แล้วบนนะครับ
บนของแม่ครัวก็มี 9 กับ 5 ค่ะ
9 กับ 5 โอ้ เลขแม่ครัวแม่นนะ
ก็ชนกันที่ 5 อยู่ดีอ่ะ อย่างงวดที่ผ่านมาก็มี 8 กับ 6 ใช่ไหมที่คุยกับคุณน่ะ
ครับ
แต่คุณจับที่ 89 แต่แม่ครัวไปจับที่ อะไรนะ เออ 86 ก็เหมือนกัน เออ
เออ แม่ครัว ไอ้สองตัวล่างพิเศษตัวหนึ่ง
คะ
สองตัวล่างมีพิเศษอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
95 ครับ
95
ครับ
โอเคค่ะ งวดนี้น่ะ เลขของแม่ครัวนี้มัน ติดบนมี 9 กับ 5 นะ ติดบน
เอ้า ใช่เหรอ
มี 9 กับ 5 แต่ถ้าติดล่างมี ชุดที่เดินยังไม่หลุดก็คือ 543
543
แล้วเขาก็มีตัวติดมาอยู่ เลขวิ่งเงินแสน วิ่งล่างเงินแสนมี 2 กับ 1
2 กับ 1 2 กับ 1
ก็น่าจะเป็น 61 ของคุณไหม หรือว่า 49 53 ประมาณนี้แหละ
คุณชอบไหม 61
ก็มีลุ้นค่ะ 61
แต่ผมชอบ 99 ชอบ 49 ไหม
ถ้าเป็น 49 แม่ครัวว่ามันจะกอดคอกันมาไหม ประมาณนี้แหละ
มันมาได้ไหม
ก็ไม่รู้ เพราะว่าของ FC เสลิมนี่แกมา 4 กับ 9 แล้วไม่เคยมาด้วยกันนะ แยกกันนะ 13 งวดของแกยังไม่หลุด เออ หลุดไปงวดหนึ่งอยู่ 13 งวดหลุดไปงวดหนึ่ง แกเด่นล่างอย่างเดียวน่ะ แต่แกก็ไม่ปักหลักหรอก
โอ้
แกมา 4 กับ 9 พอดีมาชนที่ 4 กับของแม่ครัว ทีนี้เราก็เอา 2 กับ 1 มาติด มันน่าจะไม่พลาด
2 กับ 1 อ่ะ
นี่คือเราคุยกันชุดล่างเนาะ
ครับ สองตัวบนของแม่ครัวตัวไหนครับ
สองตัวบนแม่ครัวชอบไปที่ 050 05 09
โอ้ 05 09
แต่จะเป็นไหม แต่จะโอเคไหม ประมาณนี้แหละ
5 น่าจะติดเนาะ 5 เนาะ
หืม
5 บนน่าจะมาเนาะ
ใช่ ถ้า 5 บนมามันจะเป็น คิดว่านะ เราจะตามความคิดเราไหม
ครับ
เออ มันจะเป็น 45 หรือว่า 05 ประมาณนี้แหละ คิดว่า 59 ไม่กอดคู่กันมาแน่นอน
ใช่ไหม 75 กอดได้ไหม 75 บนอ่ะ
75 นี้มันเป็นตัวที่ไม่น่าลงทุนของแม่ครัวคือ 7 ไม่อะไร อะไรมันก็เกิดขึ้นได้อาจารย์
ถ้า 7 มานี่มันจะออก ถ้า 7 มามันจะออก 75 เลยนะแม่ครัว
ใช่ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนบนของแม่ครัวคือ 7 แต่เราคุยกันเฉยๆ
แต่แม่ครัวแม่นนะ
ไอ้ของอาจารย์ก็แม่นเหมือนกัน เพิ่งจะหลุดงวดนี้แหละ แต่เดินมาตั้งหลายงวดแล้วของอาจารย์
ถ้าวิ่ง ถ้า FC ฟังอยู่ ถ้าวิ่ง วิ่งของแม่ครัวนะครับ ผมมั่นใจอยู่ แม่ครัวแม่นครับ
ค่ะ ของอาจารย์ก็แม่น มันชนกันที่ 5 ไงอาจารย์ ชนบนน่ะ ส่วนข้างล่างมันก็มี 4 กับ 3 ที่ชนกันกับของแม่ครัวน่ะ
4 กับ 3
ค่ะ
4 กับ 3
คือสูตรล่างของแม่ครัว
35 เป็น 35 มันมาได้ไหมแม่ครัว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เพราะว่าสูตรล่างของแม่ครัวคือตัวนี้คือแม่นมาก สามตัวมาตัวนี้ยังไม่หลุดนะ 543
543 53 จับคู่ได้ไหม
จับได้ค่ะ
โอ้
จับได้ค่ะ อาจารย์จับได้ แม่ครัวก็ไม่เก่งหรอก ทำสูตรเพิ่งจะเกิด มาทำสูตรปี 2 ปีนี้แหละ
ไอ้เก่งไม่มีปัญหาหรอก
ฮะ
ไอ้เก่งไม่มีปัญหาหรอกครับ มีปัญหาตั้งแต่แม่นนี่แหละ
<laughs>
นี่พอแม่นนะ
เออ สู้อาจารย์ไม่ได้ อาจารย์น่ะ เออ ทำสูตรเลขมาหลายปีกว่า
มีอาจารย์หลายๆ คนครับ เก่งๆ แต่ไม่แม่นว่ะ แต่แม่ครัวแม่นกว่า
<laughs> โอเคค่ะ อาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เช่นกันค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ พี่น้อง อาจารย์ตำลึงทองเพิ่นก็เป็นคนเว้าม่วนม่วน ผู้ใดอยากเบิ่งโชคลาภนำเพิ่นกะติดตามได้ แม่ครัวก็เบิ่งนำเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นว่าปีนี้ดวงแม่ครัวเฮงเด้ อาจจะแม่นอยู่พี่น้อง ถืกลอตเตอรี่มาแล้วก็มาถูกลอตเตอรี่มาสองงวดแล้วเด้ หวยลาวก็ได้เรื่อยๆ อยู่เด้ งวดเมื่อกี้นี่พลาดแต้มเนาะพี่น้อง เอ้า เด่นบน 5 3 6 ของอาจารย์ตำลึงทอง จับคู่ 975 735 เอ้ย 975 732 653 532 นี่คือเลขสามตัว อาจารย์เพิ่นเน้นสองคู่คือ 975 และ 732 ส่วนสองตัวมี 33 53 แล้วก็ 75 เน้นไปที่ 33 กับ 75 ส่วนข้างล่างเด่นล่าง 4 6 3 จับคู่มี 49 61 53 และ 95 ชุดพิเศษเด้อนี่ที่วงกลมไว้พี่น้อง อาจารย์เพิ่นก็เน้นที่ 49 กับ 53 อ่ะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับอาจารย์ตำลึงทองที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้าช่องแม่ครัวนะคะ แม่ครัวก็สินำไปเผยแผ่ให้พี่น้องเอฟซีเฮานำไปพิจารณา หรือว่าเอาไปจับหลักสิบหลักหน่วยของท่านที่แม่นๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ